เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้อยู่กับเกม Among Us
ตึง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 
ตึงนี่ทุกคนเราเป็นตัวสีส้มนะ ส่วนพี่เตงเป็นตัวสีเขียว
ใช่
นี่พี่เองอยู่นี่นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมนี่อยู่นี่เนี่ยดิเนี่ยอยู่ไอตัวสีเขียวๆตรงนี้เลยนะฮะ อืมซึ่งตัวมันก็น่ารักมาก
ใช่แล้ว เอ็กซ์ ดี
เอ็กซ์ ดี
เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดี
นี่ทุกคนเราก็จะ เอ
ใช่เลยยี่สิบสองคนแล้วเพื่อน
อ
ไปยังนี่
นี่ทรงผม
เฮ้ยจะเริ่มแล้ว สามสอง
หนึ
หนึ่งโอ่เค
ง โอเคเริ่มเลยนะ
ยังไม่เพิ่มฮ่าฮ่า
อ้าว อ้าวก็มีคนเข้ามันก็ต้องแล้วนะ
สองหนึ่งเริ
ไป่
ม
มา
ใคร
เฮ้ยห้ามแอบดูกันไง
ใช่ <laughs> โอ้โหขอเป็น impostor นะ
ไม่อยากเป็นอ่ะไม่ค่อยอยากเป็น
ยังเป็น impostor เออ crewmate โอ้ลืม
คิวเมต
ลืมลดเสียงว่ะ
เฮ้ย
crewmate นายต้องทำ quest อย่างเดียว
หนูเป็นตัวอะไรนะที่มันแบบมุดท่อได้อ่ะ
engineer
อ๋อ engineer เหมือนจูเนียร์เพื่อนหนูเลยนะ <laughs> Engineer
โอ้ไม่
โอ้ my god มาถึงก็โอ้ my god เลย
ใช่มาถึงโอเคเริ่ม
อ้าวโคตรเร็ว
ไปที่โอเคไปที่
ชึบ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 ตัวสีเขียวน่าสงสัยมากเลย
โคลี่โอเค จะน่าสงสัยทำไมจะทำ quest อยู่ นะค่ะติ้งตอนนั้นนี่ยังหัวร้อนเลย โอเคเจอกัน้เฮ้ยนะ
โอ โอ้ ว้าว quest อยู่ไหนบ้างวะโอ้ my god ทุกคน
โอเคโอเคก็เอ้ยตรงนี้เหรอ โอ้ my god ตรงนี้มันยากนะ
Engineer โอ้ย ผมไปแล้วนะทุกคน
ไฟดับ โอ้
โอ้ไฟดับเปิดประตูไม่ได้เลยมั้ยเปิดได้เปิดได้เลย
ยากอย่างนี้วะ ทำไมมันไม่ลง เออ ลงแล้วเมื่อกี้
ขอถ่ายรูปหน่อย แชะเป็นไงโคตรหล่อเท่ ชิ้นลูกกลางด้วย
โอ้เริ่มไหม
เดี๋ยว ถ่ายรูป
โอ้ไม่ โอเคนะครับผมเดทแล้วแล้วผมก็เป็นนางฟ้า เอ็กซ์ ดี man
โอเค quest ผ่าน
โอ้ my god เป็นนางฟ้า
กลายเป็นนางฟ้าเลย <laughs> อยากกลายเป็นนางฟ้า
อืมได้อ่ะเออ
อยากกลายเป็นนางฟ้ามาก
ตายคนเดียวเออมันเดจริงแล้วอ่ะ
อ๋อฉันไม่รู้ว่า
ไอชมพูไอโพฮอกไอโพ
ชื่อตัวไหน
ฮอก ไอเนี่ยไอชมพูอ่อน
โฮ ฮอก นี่นะ
เออ
โฮฮอก
ไม่รู้มันโพฮอกหรือเปล่า โอเค โหวตมาเลยโพฮอก โพฮอก
โฮฮอกได้มันทุกคนหูเลย
ใช่แล้วโพฮอกครับทุกคนโพฮอก โอเคแปด
เออว้าว
เจ็ดหกห้าสี่
โอ้ฮอกโอ้ฮอก
สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อย อ้าว
เฮ้า
ไอ้ขาวอ่ะ
เอ้า
ไม่ขาวโดนนะ ว่าเป็น impostor ด้วยกันวะ ไม่ใช่ ไม่จะพูดทำไมวะ อ๋อ
โอ้ Among Us ของพี่เต็งมาแล้วนะครับ reload โคตรเร็วอะ
เราจะปกป้องใครดีทุกคน
ว้าว
ปกป้องปกป้องไหนได้ไหม ไอ้ชมพู
ไม่ ไม่นะ อันนี้ทำยากเวอร์
อ๋อ อันนี้ไม่อันนั้นเฉยๆอ๋อแล้วก็รู้ถึงว่า โอ้
แก้ยังไงวะเนี่ย ปึ๊บ นี่แหละ เพลงของโปรด แล้วก็กดตรงนี้
อืม
เพื่อนๆยังก็ไม่ช่วยกันเล
ปกป้องไอ้
ย
ไอ้เหลือง
โอ้ my god
ไอ้โพฮอค โพฮอค
โฮฮอก
โพฮองฮอก เหมือนเดิมโปร
โฮฮอก โฮฮอก
แม็กทรัคไม่โปรฮอกโพฮอก ใช่ไอเขียวใช่เพื่อนใช่
โฮฮอกโบดมาเลยโพ
โพฮอกโหวตเลยเร็ว
โพฮอก
โหวตเลยโหวตมันเลยโหวตโพฮอกเลย
โพฮอกตายซะ
โอ้โหมันเดงจริง
นี่ ทำไมนายไม่โบดล่ะ
ใช่
เข้าเรียนไม่ทันต้องทำยังไงคือเรื่องไหม
โอเค
อะไร
โพ
เรียบร้อยโพฮอช
ฮอค โพฮอค
โพฮอช
ชื่อโคตรตูดเลย
อืมชื่อคนหญิงอ่ะ
โอเคใช่ โอเค
ใช่แล้ว
เหมือน impostor เท่านั้นว่ะ
ใครวะ
ป้องใครดีวะ พี่ปกป้องไอแดงดีไหม
โอ้ว้าว เมื่อกี้กำลังจะมุดท่อ ว้าว
ว่าปกป้องไอ้ส้มดีวะ ไอ้ส้มแล้วกันนะ อ่ะปกป้องไปแล้วไอ้ยังไม่ได้ปกป้อง โอเคปกป้องแล้ว โอ้โหปกป้องไปแล้ว
โอเคชุบ
มุดท่อเลยนี่ เร็วอีกสามสิบสามวิ
อีกสามวิ โอเคเพื่อนเดี๋ยวฉันมาทางนี้เอง
อีกยี่สิบเก้าวิ โอเค
เกือบตาย
ไม่ค่อยแจ่ม โอ้เคสนี้ว่ะ จะหน้าตาอย่างไงหน้าตาเราเหรอโอเค โอเค
โอ้ยฟ้ามันชอบตามว่ะ
เมนเมนู
ไฟฟ้าน่าเป็น impostor หรือเปล่าอ่ะ
เมดเบโอเคต่อไปได้มาแล้ว ตรงนี้อ๋อ โอ้เรื่อง
โอ้ my god ออกไม่ได้เลยอะ ออกได้ละ หนานี้ เร็ววิ่งเร็วๆหน่อยดิ นายไม่ได้ทำหรอกไอ้เจ้าน้ำเงิน
โอเค
ไอ้เจ้าน้ำเงินมันมายืนตรงนี้หลายครั้งแต่ว่ามันไม่ทำเลยอ่ะ
เสร็จแล้ว ว่ะ
ใช่
เป็นอันสุดท้ายแล้วโอ้ my god อยู่ตรง โอ ทู link
โผล่ท่อต่อหน้าต่อตาคน
ชิป
ไม่เพื่อนฉันฉันเป็นไม่ใช่ฉันไม่ได้เป็น impostor เดี๋ยวเพื่อนมันเข้าใจผิด นะ
เรียบร้อย quest เสร็จหมดแล้ว
ว้าววะ
นี่ quest เสร็จหมดแล้ว อย่าลืมทำ quest กันเด้อแมน
เนี่ยไอ้น้ำเงินมันทำไม่ทำอ่ะมันไม่ทำอ่ะ ไม่มีคนไปฝั่งนู้นเลยอ่ะ
ปกป้องใครดีปกป้องเออ ปกป้องไอ้แดงแล้วกัน
ไอ้แดงเป็น impostor หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
กวนมากไปมันทำปวดหัว
สีฟ้าสีฟ้าโอเคสีฟ้า ปกป้องสีฟ้าไว้อยู่ เอ็กซ์
อ้อฟ้ากดปุ่ม
เอล
ว้าว
อืมใครอ่ะอืมมันน่าสงสัยดีเหมือนกัน ใครเอ่ย อ้าวก็จะว่าอย่างงั้น ไอ้ต้นข่าวดู
ไฟฟ้าหรือเปล่าวะ
ไอ้ฟ้าเหรอ นั่นไอ้ฟ้านี่ปกป้องมันแล้วนะ
เออไม่ใช่ Not canal
Not smash die ฮ่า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 
โอเค
ไอโอเค I don't how ฉันไม่รู้เหมือนกันนะ X D man What A X no A X no
ไม่ฉันรู้ ว่าใครเป็น
Oh my god ไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้าตกน้ำตาย เอ้ย ตกลาวาใช่
ไม่ใช่มั้ง
ฟ้าเหรอ not
ไม่มันชอบตามหนูนะ
not imposter not imposter
หนึ่ง imposter
ว่าใครปิ่นวะ
ขอดูค่ะ
อืม
ฮ่าฮ่าว้าว
โอ้โหชักคาเลยชักคา
ฉันกำลังจะตายอีกเร็วๆนี้
หนึ่ง
เล่นไม่ตายไม่แพ้กัน
อู อู
แต่มันเป็นยังไงก็
อู
ขายกันนะครับ เอาไปให้ป่าบอลได้
ป่าบอล เอ็กดี ไหม
ใช่
โอ้กดปุ่มชักราชักรา
โอ้ว้าว ยังไม่ได้เล่นเลย
ใช่ยังไม่ได้เล่นเลย แล้วทรัช ลูสแฟกเป็นคนครักคา เอ X A X No อีกแล้วเหรอ A X No เห็นชื่อบ่อยนะ เฮ้ย A X No ว่ะ น้ำคือ A X No ไอ้น้ำเงินผีบอก ผีบอกเกมมิ่ง A X No ดูช
เอ็งโนที่มันเป็นแบบสีชมพูนะ
โอ้ my god
ว้าว
ลาก่อยน้องหนาว
ไม่ ฉันไม่ได้เป็นเว้ย
<laughs> Oh my god
มีปีกเลยเป็นไง เป็นนางฟ้าด้วยกันอู้หลายคนนะเนี่ย เนาะ
หลายคนที่เป็นนางฟ้า
มีเมลวงห้าร้อยมีโอ้ทำ
ปกป้องไอ้เขียวดีกว่าไหม
quest โอเค ขอทำ quest ก่อนนะเพื่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บโอเคได้ละ
โอ้ my god แพ้หรือเปล่า
อะไรอะทำไมคะ
ใช่แพ้ โอ้โห
ว้าว่าอะไรน้ำเงินต้องเป็นอ่ะ
เลเวลปิดเตแมน อย่าเพิ่งกด next game นะ กดเอาใหม่ไง กดตรงเนี้ย
อ่า
ก็อย่าเพิ่งกด เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
คนยังไม่เข้าไง
รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง
รับคลิปก่อนไม่หยุดคลิปก่อน เฮ้ย
ใช่
มีเมลวงห้าร้อยมีน้อยห้าหมื่นให้มีเมลวงห้า ให้เมลให้ร้องไม่ค่อยคล่องเลย ให้เมียหลวงห้าน้อย
อีเปเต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 
ห้าร้อย
เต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 
ให้เมียน้อยห้าหมื่นเลย
อาเกกิชุกรุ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 ชุก
นี่ทุกคนว่าเราอันนี้จะเหมาะ
ฮะ ไม่เปลี่ยนหมวดอื่นเลยเหรอ
เดี๋ยวกำลังจะหาหมวกอื่นอยู่นี่
หาบักอ่านกันนี่
ฮ่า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 นี่หมวกนี้เป็นไง
โอ้
นี่เป็นไง
ไหน
นี่
<laughs> ปิดหน้าเลย
หมวกมันไม่ค่อยเท่โอ้ my god ปิดหน้าเฮ้ย ไม่เป็นไรอ่ะอยากเป็น impostor อ่ะ
ใช่ โอ้ รอนานจังวะ โอเค คิวเมด
ห้ามเออ crewmate กันเลยวะ
คิวเมดนายต้องทำ quest อย่างเดียวเอ็กซ์ดีมาก
โอ้ crewmate ไม่ได้เป็นแบบอะไรนะ แบบที่มันมุดท่อได้เลยไม่ได้เป็น junior เจเจเจ
Engineer โอเค
engineer ไม่ได้เป็น engineer
ตรงนี้อีกแล้ว
ว้าว
ชึบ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 
มาแล้วก็หัน
จบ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 ไป
จัดไป
ไปไป
เดินไป
อืม
นั่นก็เข้าตรงนี้จากนั้นก็มาหาพี่เต็ง
แล้วก็วิ่งหนีน้ำหนาว เอ็ก ดี
<laughs> X D X D X D เอ้าพี่เต็งหายไปไหนแล้วเฮ้ยเต็งบนท่อเปล่าวะ
เอ้ย
เมื่อกี้วิ่งมาตอนเนี้ยหนูหนูสงสัยพี่เต็งอะเนี่ย เป็นจริงๆเนี่ยเปล่า
ไม่ได้เป็น
ว่าทุกคนพี่เต็งมันต้องเป็นแบบ อะไรอะไร
ไม่ได้เป็น
impostor
ไม่ได้เป็นเลย
มันมันมุดท่อได้หรือเปล่าเอานั่นไงขาวตาย
เออดีจริงเลยอ่ะ
ว้าว
ดีจริงเลยอ่ะ
ว้าว
ไม่ได้เป็น
ว้าวว้าวช่วยหน่อยนะ
No
ฮูเหรอ ฮูก็
แม็กทรัค
นี่
เพื่อนแม็กทักแม็กทัก แม็กทรัค
มีคนบ่นพี่เด็กด้วยอ่ะ
ไม่จริงโหวตตัวเองก็ได้อะ ไม่โหวต skip โหวต skip
หนูว่าพี่เต็งเหมือนกันนะ โอ้พี่เต็งตอนนั้นหนูวิ่งตามพี่เต็งพี่เต็งหายไปเลยอะ พี่ไปลงท่อสถานนั้นเห็นมีท่ออะหนูว่าพี่ต้องหมุดท่อแน่เลยอะ
โอ้ย ไม่ได้มุด
แทงโมแน่
ไม่ได้มุดเลยเลย เอ็กซ์ ดีนะ
มุดแน่นอน
โอ้ เอ็กซ์ดี
ว้าว
แบน โอเคไม่มีใครตกค่ะ
มา ทำไมอ่ะพี่ติ่งมันน่าสงสัยอ่ะ
Skip it กับ Imposter เอ็กซ์ ดี
พี่ติ่งมันได้เฉยๆอ่ะพี่ติ่งมันได้เฉยๆอ่ะ
ยังไม่ได้เป็นเลยนี่
กดบุแม่งเลย
กดปุ่มทำไมนี่ ถามหน่อยกดปุ่มทำไม
อ๋อพี่ติ่งเปลี่ยน
ไม่ได้เป็นยังไม่ได้เป็น
เป็นจุด
โอ้ไม่จริงแม็กรักเป็น
อืม
โอ้โห โอ้โห ไม่ น้ำหนาวมันว่าผมอ่ะ
มันแม็ก
อุ้ย
ไหล
อุ้ย
แม็กนะ
บอกเลยว่าโหวตตัวเองเลยครับยอมก็ได้อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
เห็นไหมอ่ะ อ๋อผมมีก็คือมันเป็น เออมันเป็นอ่ะ
โอ้
เออเรียบร้อยตาย ยังเป็นแบบนี้ยังเป็นแบบนี้ อื จุ่มเลย
ลาก่อยหน้าหี
ไม่ใช่ เอ้า
โอ้
เธอเป็น engineer ป่ะ ใช่ไหม
ว่าแต่เป็นอย่างเลยเป็นคิวมีอย่างเดียว
หนูว่าพี่จะต้องเป็น engineer
ปกป้องไอแดงดีกว่าไม่ปกป้องไอส้มนะ
ไอ้เสือกเลย
อ่าปกป้องไอ้ส้มโอเคอุ้ยตรงนี้
ไม่มีดูให้ ว้าว ถ้ามันพิมพ์ได้หนูพิมพ์ N O B ไปแล้วเนี่ยป่านเนี้ย <laughs> แล้วทุกคนก็บ่นหนูตายเลย
ไม่ไหนวะโอ้ย
เอ้ย
ใครเป็นนี่ ใครเป็นอะ
อ้าว
มันเหรอเป็น โอ้ยนอนเนี่ยไม่เป็นเลย อะไรวะ โอ้ ดีจริงเลยว่ะ โอ้โห โอ้โห ดีจริงเลย ฮะ
ว่าก็เป็นสีไม่ใช่เพียงหมดละ จะเปลี่ยนหัวว่ะ
เปลี่ยนหัวเป็นหัวอะไร
หัวดาบ
หัวดาบ
หัวดาบมันต้อง
เออแต่ก่อนผมเป็นหัวดาบผมไม่ได้เป็น
ซื้อ
impostor หลายครั้งมาก หัวกล่องอะเออหัวกล่องด้วย หัวดาบไม่มีหัวดาบไม่มี
อ้าว
หัวดาบมันอยู่ใน shop
อ๋อนี่งั้นเราจะเอาหมวก
สาม สอง
อ๋อโอเคเอานี่แหละ
หนึ่ง เริ่ม
ว้ายกลายเป็นหัวขี้
โอเป็น impostor เถอะนะขอร้อง
กลายเป็นหัวขี้เลย
ขอร้อง
ไม่ใช่ไม่ได้กลายเป็นหัวขี้
ขอร้องเลยแต่คนอื่นไม่รู้เลยว่าคนมันเจ๋ง
เมื่อแต่ อ๋อคิวเมด
ไม่ ได้เป็นเป็น crewmate ว่ะ น่าเกลียด
คิวเมด
น่าหี
เกลียดคิวเมด
โอ้ ดีจริงๆแล้ววะ
<laughs> อยากตาย
ฮะ
อยากตาย
ทำไมอยากตายนี่
ไม่อยากเล่นขี้เกียจเล่น <laughs> ขี้เกียจเล่น
อุ้ย
ไปใส่หมวกเดิมดีก็ยังดีเนี่ย
ให้ดับไฟอ่ะ
นะสว่าง ไหม โอ้ว้าว ว้า กับมีปีกเลย
โอเคนะทุกคนนะ เฮ้ยใครเจอศพสีส้มวะใครไม่รู้เป็นนะทุกคนนะ
มี มีปีกเลย <laughs>
ต้องต้องหลังตายอยากจะเดินเดินเข้าใจ ไม่แม่
ว้าวดีมากเลยเพื่อน
ไป
อ๋อเหรอ
โอเค
ปลั๊กไฟอะไร
นี่ปลั๊กไฟสีด
ปลั๊กไฟอ่ะ ปลั๊กไฟ
แบตจะหมดแล้ว
อ่ะนี่
นี่น้ำหนาวไม่เรียนแล้วนะมาเล่นเกมทำไมเนี่ย ฮะ
ให้ลูกของเอาเกมก่อนนะต้องเรียนแล้วอ่ะ
แม่ซื้อโทรศัพท์ให้เรียนนะไม่ใช่เล่นเกม
Goodbye ทุกคนโย่ เอ็กซ์ ดี